สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้ก็มาเลาะตลาดแล้วฮอดตลาด ร้านใดก็ก็ซื้อ ก็จะมาถามว่าซื้อพริกบ่ ตอนนี้กำลังขา
ต้องพริกคือคือเรื่องหา
บ่แล้วพริกแดงอ่ะ
พริกหาหมักใหญ่เยอะ
เอาเอาเขามาเบิ่งไป
ไปเอามาไป
อืมถ้าว่าโลสี่สิบบอกว่า
ตะวันส่ง
ฮะ
ตะวันส่งหน่วยใหญ่ๆในน้ำอยู่นา นี่นะตะวันส่งหน่วยใหญ่ๆ
โลบอก
หน่วยใหญ่ให้ทางที่หามันจะเพิ่มไป
อ๋อ
ตามมาเพิ่มไปร้อยสิบบาท
เช้าเฮา
อืมอืมโลสามสิบห้า
เรื่องมันเหลือแล้วก็เลยดีเด้
ขายของ
บ้านเนาะ
ขนาดกลาง กำลังกินข้าว
หามัน
พี่น้องจักสิได้โลเท่าใดเด้อหมากพริกก็ได้พี่น้องจ๋า
หาไปลูกของ
ได้หาโล
อืมมันหน่อยมันหน่อย ก็เอามาให้ลูกถ้าแมวจูบมาให้ก็ซื้อเก้าพัน
อืมเก้าพัน
เก้าหมักหน่อยนี่นะ
อัน เพิ่นว่าเอาไปเถอะอัน
อีผางให้หน่อยเนาะ
ไอ้พาดมานะเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็ว่าอยู่ได้เอาไปเถอะไอ้พาดนั่นเพิ่นว่า
เก้าพันก็ซื้อให้มันก็ได้
อืมมาที่จะได้หาโลไป
แต่อีดอนอามา
เอออีดอนกันพาดเฮา
อีดอนอามาแล้วก็เอาเครื่องเมื่อ
อืม
ซื้อเครื่องเมื่อ
อีดอนก็ว่ามาขายให้เรานั่นนั่นละเช้า
เอากูบริการพอกี่ได้เลยเด้อ
เอาติดคือผ่ากายเนาะฮัม
อย่าห้าม
ร้อยจ้ะร้อยจ้ะ
อืมอืม
มันควรจะแพงของเฮาบ่จัก
จริงอ่ะ บริการพอกี่มัน ทำ
พอดี
สิ่งอันนี้
เอามันทำมาจะนาจากตื้มซะ
ตำรวจเขาเอาอยู่ผู้ปีหาปีเลย
อืม
นี่แหละไม่ทาน
ห้าโลพี่น้อง
บักนาวเขาก็มีเลย
เออ
บักนาว
มะนาวเนาะ
อ้าวนาวเขาก็หลาย
เออนาวหาพัน บ่ได้ซื้อแต่นี่มันยังขี้ได้บ่ได้ขาย
บ่ได้บักนาวงามๆได้เลย
หน่วยใหญ่บ่
โอ้ยใหญ่กว่านี้เด้อ
ใหญ่นะบ่ซื้อ
ฮะ
ทำใหญ่แล้วแม่นบ่ได้ซื้อโลด
บักนาวน้อยนะอันละเฮานี่ได้หักแต่ว่ามันหน่วยใหญ่ได้
เออคำหน่วยใหญ่มันขายยากคำหน่วยน้อยไม่ได้บอกหน่วยใหญ่มันขายยาก
นาวน้อยเฮานี่ได้
มันจะผีอีนี่
ได้ห้าโล
อันนี้นะเช้า เช้าสาม
ผู้ใดสหา
เช้าหาเลยได้มองนี่ ทอนให้เราในพันหนึ่ง
พี่น้องจ๋า มา
บักนาวเขา
ขายหมากกัน ซึ่งไปได้เข้าตลาดในเนาะเราก็จะตลาดซื้อของก่อน คุณอาบอกว่าซื้อหมากแตงกวานะคะ หาเลาะดู ที่จริง ที่จริงก็ ที่จริงก็ไม่ค่อยได้มาเลาะตลาดตัวนี้นะครับพี่น้อง มีแต่มาเดินตลาดตัวอื่น ตลาดนะ ตลาดสี่แยกนู่นเนาะ หวายก็มีเยอะแยะ ไม่ได้มาโดนแล้วนะคะ ตลาดตัวนี้ จักก็บ่ค่อยมีอิหยัง ไม่ค่อยมีเลย ไม่ค่อยมีของขายเลย บ่ค่อยมีของวางขายคือตลาดในเนาะครับพี่น้องคะ บ่จ้ะ ไม่มีนะคะ
ถือกล้วยก็
มาซื้อหยังเอื้อย
พี่น้อง
ซื้อใส่หมักแตงนะเอื้อย
ผลไม้แล้วก็มักแตงเท่านี้แหละ
ซื้อชั้นนี้บ่ ทงเท่าใด
มากับผู้ใด
มากับคุณแม่
เออได้เท่านี้แล้วผลไม้แล้วก็มักแตงพี่น้อง
อืม
สิได้เมื่อละวันนี้
เออ มาซื้อแต่เท่านี้
แม่นบ่มีแนวอยู่ในกินเลยมาซื้อมักแตงไว้
อืม เงินเอื้อยคนงาม จ้า เมื่อก่อน อันนี้คือหมักแตง
เอ้ยไปไว้เลย
มาอิหยัง
มักเซเวอร์เลย
โอ้ ไม่เอาค่ะ นี่แหละตลาดก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ ไม่ค่อยมีของขาย คุณแม่ก็ยังอยู่ โอ้ย คือมาขี้ร้ายแท้เดะ หมักแตงก็คือมาขี้ร้ายแท้เดะพี่น้องเอ้ย เอ้า จักเพิ่นสิซื้ออิหยังพี่น้อง ไปแล้วคุณแม่หนู หาลูกสาว หาลูกสาวเด้อหั้นน่ะ หาลูกสาวเด้อครับพี่น้องค่ะ ซื้อเอาหยัง
คือใส่บุกโกะมันเป็นเขา
ของกินกับข้าวพี่น้องจ้า
ตัวนี้เนาะคืองามเนาะอันนี้ก็เดียวกันบอก บ่ ตัวนั้นแหละสิบพัน อืม
สิบพันพี่น้อง เงินแสนหนึ่งคุณแม่หมดเลย
ซื้อมากล้วยกันเด้อ
ให้คอยให้นำหลังครับพี่น้อง
เงินขายอันมักพริก
ขายพริกได้แสนเดียว
ได้แสนหนึ่ง ตัวซื้อตัวซื้อเอายังไงล่ะ
เราสิซื้อหมักแตงมาตาม
ไม่ให้หมดแดง
มีแต่ร้านเดียวเท่านั้นแหละ ร้านนั้นก็บ่งาม เดินวนไปวนมาอยู่เนี่ยครับพี่น้องครับ ต้องไปหาสัตว์
คนได้ไรเดี๋ยวคุณ
อ้าวบ่มีน้ำ
บ่มี
ไม่น้ำเยอะ
คือหลอกผู้เฒ่าโอ้ยทำไมลง
ตามเด้
บ่ได้เฮ็ดนี่ตอนบ่บ้าง
ฮะ
บ่ได้เห็นโดนละงามกว่าเก่าเนาะ
มันมาขอบใจ
อันนี้ยังไงนะมาตามบอก
กล้วย ที่จะซื้อเอาเลย
ฮะ
กล้วยหยังกล้วยตานี
ได้บ่
ก็อยากตามนี่แหละ
เออ
มีใครเห็นไหมนะ
ตามก็บ่ได้เตรียมนะจ๊ะ
กล้วยตานีมาตำกินกับข้าวว่าซั่น หาเราบ่หมักแตงกวาก่อน
นางเอ้ย
เอาผัวเอาผัวไทยบ่ มึงมาอยู่น้ำผัวบ่นี่
มันไปเฮ็ดงานอยู่น้ำพัวยังเฮือนมันก็อยู่นอกบ้านอยู่แล้ว
เอ้า
ซื้อหมักแตงมาให้คุณอาครับพี่น้องครับ หกพัน
อืม
ปวดเอาปวดนะ
ของอยู่นี่ต้องแพงพี่น้องของแพงพี่น้องอยู่ตลาด
เอาเบอร์มาให้เด้อ
เบอร์เขียน
เบอร์เฮาน่ะเก้าเก้าเจ็ดเก้าเขียนเอาเลยเฮ้ย
โอ้ยมากวดคุณแม่เละ
เอาให้จังได๋
สิ่งที่ซื้อผ้าเย็นพี่น้องจ้าแล้ว มักแตงกันน้อยใหญ่ๆเลยพี่น้อง งามงามมักแตงก็ได้
ที่ไม่จะ
อ้าว ผมมาเห็นเฮียพี่น้อง พาคุณแม่มา ตลาด ซื้อมากล้วยเพื่อจะกินกับข้าวก็มักแตงมาต่ำอยู่เฮือน เห็นกันตลอด น้องสาวอยากลูกชิ้นว่าซั่น จะมาซื้อลูกชิ้นปลาลูกชิ้น อะไรแล้วก็ฮอทดอกด้วย มีลูกชิ้นเยอะ ลูกชิ้นปลา
มีจ้าเอาเท่าไหร่
มาเป็นโลโลหนึ่งเท่าไหร่โลหนึ่งเท่าไหร่ โลหนึ่งเท่าไหร่
สามสิบห้า
อืม ลูกชิ้นเพิ่นพี่น้อง อันแดงๆอันนี้สามสิบห้า
สามสิบ
มีน้ำจิ้มเยอะ
มี
ขวดหนึ่งครับหรือเอาน้ำจิ้มตัวนี้บ่เอาน้ำจิ้มตัวนี้แหละ
คุณจะเอา
บาทเดียวครับ เท่าไหร่นี่รวม
สี่สิบพัน
อืมโอเคสี่สิบพัน พี่น้องจ้าประหยัดลูกชิ้นก็เลยซื้อ เมื่อ นะคะ ซื้อลูกชิ้นมาให้น้องสาวเป็นน้องลูกชิ้นปลา กับน้ำจิ้มจ้า มาเฮ็ดกินเองพี่น้อง น้ำจิ้มก็ไม่นานจ้า หกสิบพัน ขอบคุณ เราจะไปซื้ออันผ้าเย็นให้คุณอาก่อนค่ะ เดี๋ยวคุณแม่เขาก็อยากออกก่อนแล้ว จะไปซื้อผ้าเย็นให้คุณอาในกา สิซื้ออันน้ำมันใส่รถนะเอ้ย ทางตลาดก็เยอะของเยอะอยู่แต่ว่าของแพงนะคะ เสื้อผ้าก็ เสื้อผ้าก็มีแต่ตัวงามๆเพียงแต่ว่าของแพง ของอยากจะแพงเบิดทุกอย่างในนี้นะ เราสิเข้าห้างค่ะพี่น้อง เราจะเข้าห้างนะคะเราจะไม่ค่ะ อันซื้อแถวนี้พี่น้องเพราะว่าสิเข้าไปซื้อน้ำหอมเลย ต้องไปดูน้ำหอมก่อนว่ากลิ่นอะไรบ้าง ห้างนี้นะจ้าที่เราจะเข้ามา วันนี้นะคะ พี่น้องจะเลาะห้างบ่ได้เข้ามาห้างนี่โดนแล้วได้ค่ะพี่น้องค่ะ เราจะเข้ามาซื้อหยังวะ อันนี้สีหยังวะ สีแดงหรือเปล่า น้ำหอมจ้า อึบ แบบใดว่าเราสิซื้อ คือบ่ค่อยมีวะ ฮึ เข้าห้างน้ำหอมต้องเลาะหาของดีๆค่ะพี่น้อง หือ ผู้ชายสิได้หลง ยังไม่ได้ของที่ต้องการค่ะ จะมาซื้อร้านนี้ต่อนะคะ ซื้อผ้าเย็นสองร้านนะพี่น้องยังไม่มีเลย
โอ้ยมันคือยังหน่อยแท้
ร้านสุดท้ายแล้ว
หัวสัตว์ป้าทุ บ่ทันหมู่รถหายหาย
มีผ้าเย็นเป็นแพ็คบ่
ผ้าเย็น
เป็นแพ็ค
ไว้เลยคนไปบอกคน
อ๋อ ร้านนี้ก็ไม่มีค่ะ
นม
สามร้านบ่มีจักร้านพี่น้อง
นี่
ไป
หน่อยหน่อยหนึ่ง
ยังอีกห้างอยู่ข้างนอกเนาะเราจะไปดูกัน กลับแล้วค่ะพี่น้องค่ะคุณอาถาอยู่ มะกะเตวหนึ่งถุงแล้วก็มันมีหมักนาวด้วย หาก็มาแต่ปากซองพี่น้องจ้า ไปซื้ออัน อันนั้นครับอืมบ่ได้ซ้ำ
พ่อบ่ฮัม นะ มึงมาเที่ยวหน้ามึงมาอีก เอามาไว้ลูก มันเลยไล่แม่มึงนาวก็ได้ผูก มันสั่นข้าวเดียวนี่
มึงสั่นเอาติ
อ้าวสั่นเอาแล้วสั่นเอาเลยแล้ว
ว่าเสือบ่ได้หนึ่งกูลืม
ง่าย เดี๋ยวเอามาก่อน
แล้วมาเถอะนาจังเอา
แน่มันคือข้าวคือบ่มาให้อ้ายแน่จ้ะ มามาทงมาคือข้าวนี่
ประธานมัดปากซ้ำได้
โอ้ยจะเอาไปขายให้แม่ท้องอยู่นั่นนะ มันให้สร้าง
พี่น้องสิกลับก่อนพี่น้องจ้ะ นี่แหละค่ะพี่น้องเที่ยงสะเอื่อยก็ได้ ที่จริงก็บ่ได้ร่างใหญ่ดอกพี่น้องนะ ร่างน้อยแต่ว่า เครื่องเต็มนะเพราะว่าเราบ่ได้อยู่บ้านเพิ่นอยู่นาพี่น้องจ้า บ่ได้เข้าบ้านหลายปีแล้วพี่น้องสี่ห้าปีแล้ว มีแต่สะเอื่อยอยู่สะเอื่อยเข้าบ้านผู้เดียวพี่น้องเขานอนบ้านย่างเข้าย่างออก โอเคพี่น้องจ้ามานี่ก็ขอตัวไปก่อนเด้อจ้าพบกันคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยได้เอามา
ขอบคุณจ้า
พริกมักนาวให้ลูกสาว มาหาแม่ทั้งที
ขอบคุณค่ะ
แม่ก็บ่มีแนวใหายได้พี่น้องเอ้ยช่วยกดไลค์กดแชร์ สาวเอื้อยให้ในเด้อ
ขอบคุณจ้า
พ่อแม่ก็ยังถูกอยู่ ที่เห็นนี่แหละ ดึงหนาวิดหลังดึงหลังวิดหนาพี่น้องเอ้ย
จ้า พี่น้องจ้า แฟนฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวพวกเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณจ้า
สบายดี